สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับณัฐอีกแล้วนะคะ Study ออนไลน์กับโค้ชณัฐค่ะ ค่ะ ก็วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวณัฐจะมีเทคนิคในการปรับ ตัวคลิปของเราให้เป็นแบบ สโลโมชั่น และให้เป็นแบบ สปีด ก็คือเราสามารถปรับเสียงเสียงให้ช้าลงได้ ก็ปรับสปีดให้วิดีโอของเราเร็วขึ้น เพราะบางจังหวะเราอาจจะมีพูดเร็ว เราก็สามารถปรับให้พูดช้าลงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็เราก็เข้ามาที่แอป kinemaster เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเลือก สิบหกต่อเก้า เลยนะคะ แล้วก็เอาวิดีโอที่เราต้องการทำให้เป็น ตัว slow motion มาเลยนะคะ อ่า เราจะเลือกมาหนึ่งวิดีโอนะคะ
สมมติว่าเดี๋ยวเลื่อนดูนะคะว่าจังหวะไหนนะคะ เนี่ยนะจะลองเอาเป็นตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวนะจะตัดแยก ตัดแยกให้เป็น ช่วงที่เราอยากให้สโลว์นะคะ อ่า สมมติว่านะจะเอาเป็นช่องนี้นะคะ อ่า เราก็ไปตรงตัว ควบคุมความเร็ว อ่า ตรงนี้นะคะ อ่า แตะเข้าไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็จะเห็นว่า เขาจะมี หนึ่ง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ตรงนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้ว ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้ก็คือจะช้าสุด อ่า เมื่อกี้ มาตรฐานเลยก็คือจะอยู่ที่หนึ่ง อืม ถ้าเราจะเอาให้ เร็วขึ้น เราก็เอาไปอยู่ตรงสอง อันนี้เร็วสุดจะได้ถึงเท่าไหร่ เออ เร็วสุดได้ถึงเก้าเลยค่ะ นะ ลองดูนะคะ ถ้าเราเป็นเก้า ตั้งความเร็วสูงสุด แต่วิดีโอ อ่า ลองดูนะคะ อ๋อ มันเร็วมาก เร็วมากจน จนจับไม่ทันเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมนะคะ เรากลับไป อ่า เราลองอยู่ สมมุติว่าเราเป็นสโลว์นะคะ เป็นสโลว์ ช้ามาก เอาไปที่ เอาไปตรงนี้ นะ เห็นไหมคะ ก็กว่าจะอ้าปากได้เนาะ <laughs> เขาก็จะยืด เขาก็จะยืดวิดีโอของเราออกมา ช้ามากเลยค่ะ นะคะ มันก็จะช้า <laughs>
เรากลับมาที่เดิมก็คือเราแตะให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ไปตรงตัวควบคุมความเร็วเหมือนเดิมนะคะ อ่า ลองกลับมาที่หนึ่งดูนะคะ อ่า เขาก็จะมาเป็นจังหวะปกติแล้วค่ะ เออ ก็เราก็ลองไปเล่นดูนะคะ ก็ตรงนี้ เออ อันนี้ถ้าเราเอาอยากเอาช้า ช้า ตรงด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับเสียง อ่า ตัวปิด อ่า ตรงนี้ค่ะ เราจะปิดเสียงก็ได้นะคะ หรือรักษาระดับเสียงก็ได้ อืม ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ อ่า ก็ เดี๋ยวนะ ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า
ปรับตัวคลิปของเราให้เป็นแบบ สโลโมชั่น และให้เป็นแบบ สปีด ก็คือ
ตอนนี้ปกติแล้ว <laughs> อ่ะ เราดูช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ให้ไวมากเลย เอาไวๆเลยนะคะ อ่ะ ลองดู ลองเล่น
Study ออนไลน์กับโค้ชณัฐค่ะ ค่ะ ก็วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวณัฐจะมีเทคนิคในการปรับตัวคลิปของเราให้เป็นแบบ สโลโมชั่น และให้เป็นแบบ สปีด
<laughs> โอเค ก็ลองไปเล่นดูนะคะ อ่า เดี๋ยวณัฐทวนให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็มาเลือกช่วงอะค่ะ ก็แตะให้เป็น แตะวิดีโอให้เป็นสีเหลืองก่อนนะคะ แตะวิดีโอเป็นสีเหลือง แล้วทีนี้เราก็มาเลือกช่วงว่าช่วงไหนที่เราจะให้เร็วหรือช้า อ่า หรือว่าเราต้องการเสียง เสียงที่มันเร็วอยู่ แต่เราต้องการให้มันช้า แล้วก็เลือกช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ไปทำการตัด ตัดช่วงนั้นนะคะ โดยการตัดแยกนะคะ อ่า ตัดแยก ตัดแยกออกเป็น เสร็จแล้วเราก็เลือกก้อน อ่า เลือกก้อนไหนแล้วก็จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็แตะไปตรงตัวควบคุมความเร็วนะคะ ควบคุมความเร็วตรงนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ อ่า มาเลื่อนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลองฟังดู เลือกได้ตามความพอใจเลยค่ะ อ่า เรา เราก็จะลอง ลองเล่นได้ อันนี้ก็สมมุติว่าเป็นวิดีโอที่เราแบบเดินอยู่ แล้วทำเป็นภาพที่ สโลโมชั่น ก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อ่า ถ้าชอบหรือเห็นว่าคลิปของน้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ